สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะพาเที่ยวสวนของรพสตภูแผงม้านะคะ อันนี้คือ อิหยังนี่ มะกอกบ่ มะกอกนี่คือมะกอกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลของรพสตบ้านภูแผงม้านะคะตอนนี้เรามาถึงสวนกล้วยแล้วนะจ๊ะสวนกล้วยของรพสตของเรา มีกล้วยตุลานด้วยค่ะมีกล้วยตุลาน อ่านี่คือกล้วยตุลานนะคะแต่ภาษาทางการเรียกว่ากล้วยเทพรสจ้า มีสองลูกจ้า ทั้งทั้งต้นทั้งเครือมีสองลูกจ้า มาอีกนะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะสวนของเราก็จะรกนิดนึงนะคะเพราะว่า อ่าหน้าฝนนะคะหน้าฝนก็จะมี มีหญ้าขึ้นเยอะแยะอันที่เห็นเยอะๆนั่นคือ ตะไคร้หอมจ้าตะไคร้หอมจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงป่าคานะคะป่าคาจ้า อ่าเครือไหนฮะที่พร้อมจัดฮะ
พร้อมกันแล้วค่ะ
ว้าวอันนี้คือกล้วย อ่า จุดประสงค์เป้าหมายของเราในวันนี้เรามาถึงแล้วจ้ากล้วยกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปขายที่คลินิกนะฮะ หวีละสามสิบบาทจ้า หวีที่สองจ้าเครือที่สองจ้า อันนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้น่าจะได้สามสิบห้าบาทนะจ้า
อันนั้นสิบบาท
สอง ออมนั้นเล็กไปค่ะขายหวีละหวีละสิบบาทจ้า
และลงมือได้หรอคะ
สิบบาทจ้า อ้าวยายนางลงมือได้ค่ะ
ปั้นนะคะก็ได้
ระวังนะคะโอ้เขาจะเห็นนั่นนี่สบอเวลาฟันกล้วยเอาลงบนต้นตี
มาปูยังถามอยู่ว่ามันสิโป้ง้อีกอยู่บ่
โอ ยเขานึกว่าตัดเอาแต่เครือมัน
เอายังมาปูกับ
อ้า
คนถามอยู่ว่านี่นะว่า
ว
ตัดออกแม่มันสิโป้งอีกอยู่บ่ค่อยปะ
บ้านนอกแล้วเขาบอกหูจักวิธีตัดกล้วย
เออ
ต้นมันได้บานมันก็ตายบ่ยาย
ต้นต้นมันตายค่ะมันการลูกมันเกิดไหม
โอ้
สองคนเราได้ถามเด้อ
เอาต้นนึงนี่เป็นต้นนึงนี่เป็นหมากแล้วเขาก็เศร้าเอาเลยสินี่
แม่น
หุยก็นึกว่าสิเป็นอีก
หมดอายุ บ่ค่ะ
ว้าย อ้าวเครือที่สองจ้า ฟึบ โอเค ลงมาแล้วนะจ้าลงมาแล้วนะจ้า
ปั้นนะคะ ต้นมะพร้าวยังไง
อย่าฟันหน้าผากกันแน่ อื
อันนี้เขาก็บ่ให้ยาเกิดก็มาใส่ไว้นี่
ม เออ ปิดไว้ให้หงาตายเป็นบ่ ฉลาดที่สุดค่ะ เครือน้อยจ้า เครือน้อยจ้ายายหมายดึงลงมาเลย ให้มันหักทั้งต้นเลย บึ้ม
แห้งบ่ถึง
จ้างก็มาหัก โอ้ อ่ะได้มาแล้วสามนะอย่าฟันหน้าผากกันนะจ๊ะ
เริ่มทำกด
อุ้ยอันนี้มันต้องมันต้องหวีละสี่สิบนะจ้านี่จ้า มันใหญ่มากนะจ๊ะ
ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนี่สองบาทเนี่ย
มันใหญ่มากนะจ๊ะ มันใหญ่มากนะจ๊ะ อันนี้หวีละสิบบาทก็พอค่ะ มันต้องได้นะนี่ มันต้องได้นะหวีละสามสิบนี่ ตัวนี้สี่สิบค่ะ ตัวนี้สี่สิบจ้า
ฝากมือตัวขายได้อย่าดอกให้กาแฟเรา
โอเคค่ะ เรียบร้อยจ้า